สวัสดียามเย็นครับ เอฟ ซี และพี่น้องทุกท่านครับ คิวติดตั้งพรุ่งนี้แล้วนะครับ ตู้พิงหลังเบาะ Revo สี่ ประตูครับ เอฟ ซี ลพบุรีฮะ นี่ฮะ สิ่งแรกต้องทำพรุ่งนี้เลยนะครับ ก็คือทำการ damp พื้นนะครับ และ damp ประตูทั้งหมด ห้า แผ่นนะครับ ประตู สี่ แผ่นนะครับ สี่ บานนะครับ แล้วก็ตัวนี้ฮะ ตู้พิงหลัง damp ตู้นะครับ ด้านหลังนะครับ เราเลือกใช้ตู้เปิดนะครับ เป็นตู้เปิด สิบ นิ้วนะฮะ ใส่ลำโพง Ysk นะครับ สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น Voice คู่ฮะ แม่เหล็กก้อนเดียวนะครับ เน้นเสียงดีฮะ ขับด้วย Ysk เบอร์พันนะครับ เป็น หนึ่งพัน ดี นะครับ โอเคนะฮะ มา power ตัวที่สอง กาเทียสี่ Channel ทำหน้าที่ขับลำโพงนะครับ ลงในประตูเลือกใช้เป็น หกสามห้า เอฟ ที นะครับ เป็นเฟดปลั๊กนะฮะ ดูงานเฟดปลั๊กสวยๆนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ จะเห็นว่าลำโพงเฟดปลั๊กครับหน้านะครับ เป็นเฟดปลั๊กแบบนี้ โดมแบบสวยงามเลยนะครับ ทำ spacer นะฮะ มี spacer รองทั้งหมด สี่ จุดนะครับ tweeter นะครับ ใส่ตรงหูช้าง เป็นหูช้างหลังและหูช้างหน้านะครับ เลือกใช้ tweeter นะครับ จาก Alpine นะครับ แบบนี้งานสวยเสียงดีอีกหนึ่งลำแล้วนะครับ รอติดตามรับชมฟังเสียงได้เลยนะครับพรุ่งนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เน้นตู้พิงหลังแบบนี้นะฮะ inbox สอบถามเพิ่มเติมทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ ลาไปก่อนครับ